กุญแจที่จะไขไปสู่ปัญญาที่จะนำมาซึ่งพลัง และพลังจะทำให้เกิดปัญญาว่าอยู่ที่ความถ่อมตน เพราะผู้ที่ยโสหลงตัวเอง คือคนโง่ที่ปฏิเสธที่จะเรียนรู้ คนเราพึงปฏิบัติตามคำสั่งของคุรุ หรือสิ่งที่อยู่ในตัวเราหรืออัตมัน ทรัพย์สมบัติเพียงพิธีการไม่ใช่เป้าหมาย เมื่อความต้องการทางวัตถุได้รับการตอบสนองแล้ว ควรหันมาสนใจยกระดับจิตวิญญาณ อัตมันหรือใจที่แท้ ตั้งอยู่ในบริเวณกึ่งกลางของหัวใจที่เชื่อมโยงกับต่อมไพเนียลในสมองได้ ใจที่แท้นี้ไม่แค่สนใจแสวงหาเรื่องความมั่งคั่งเลย มันสนใจแต่เรื่องความเป็นพระเจ้าหรือความบริสุทธิ์ของจิตเดิมแท้เท่านั้น ความรักเป็นจุดเริ่มต้นของทาง